เกม Monster Hunter Rise Sunbreak นั้นมีอัปเดตใหม่ครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ Free Title Update หนึ่ง นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับว่า Free Update ครั้งเนี้ยมีอะไรมาใหม่บ้าง ผมแยกออกมาได้เป็นทั้งหมด แปด หัวข้อครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะ
หัวข้อแรกนะครับก็คือมอนสเตอร์ใหม่ สี่ ตัวครับ มี Lucent Nargacuga Sieging Bazelgeuse Silver Rathalos แล้วก็ Gold Rathian ครับ โดยมอนสเตอร์ สี่ ตัวนี้นะ เราจะสามารถสู้ได้ก็ต่อเมื่อเรา เอ็ม อาร์ สิบ แล้วเท่านั้น และทาง Capcom ยังบอกว่าได้เพิ่มท่าโจมตีใหม่ๆให้กับเจ้า Silver Rathalos กับ Gold Rathian ด้วย บอกเลยว่าเดือดขึ้นแน่นอน หัวข้อที่สองนะครับก็คือชุดเกราะแบบใหม่นะครับ เป็นชุดเกราะที่ได้จากการล่ามอนสเตอร์ สี่ ตัวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ ใครชอบรูปลักษณ์แบบไหนก็ไปตามฟาร์มกันได้เลยนะครับ แถมมี skill ใหม่ติดมาให้ด้วย หัวข้อที่สามนะครับก็คือ map ใหม่ครับ Foron Arena ใน map นี้นะครับได้รับการอัปเกรดใหม่ให้สวยงามขึ้น ทั้งพื้นหลังทั้งบรรยากาศ และเรายังสามารถเจอไอ้เจ้า Lucent Nargacuga ใน map นี้ได้ด้วย หัวข้อที่สี่นะครับก็คือ Anomaly Quest ครับ แต่เดิมจะมีให้เล่นถึงแค่ สี่ ดาวนะ แต่ตอนนี้อัปเดตใหม่ครับ มี ห้า ดาวมาให้เล่นแล้ว จะมีมอนสเตอร์ติดเชื้อใหม่ๆมาให้ต่อสู้ครับ รับรองว่าโหดขึ้นกว่าเดิมแน่นอน หัวข้อที่ห้านะครับก็คือ Anomaly Investigation การออกล่าแบบ Investigation นะครับ บาง quest จะมีเงื่อนไขมาให้เราด้วย เช่น ไปได้ สองคน หรือว่านอนแมวได้ สอง ครั้ง quest จะ random มาให้ และยังมีระบบเพิ่มเลเวลของ Investigation ด้วยครับ ถ้าเราเก็บเลเวล Investigation ขึ้นไปสูงๆ มอนสเตอร์ก็ยิ่งโหดขึ้น แต่ว่าวัตถุดิบพวกของรางวัลที่เราจะได้ ก็จะได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน หัวข้อที่หกนะครับ ก็คือระบบ Curious นะครับ จะคล้ายๆกับระบบ Augment ในภาค World Iceborne นะ อาวุธอ่ะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะ Curious อะไรเข้าไป เช่น เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความคม เพิ่มค่า Critical เพิ่มโจมตีธาตุ แต่ที่ผมสังเกตเห็นนะ จะไม่มีเพิ่มการตีดูดเลือดเหมือนกับภาค World Iceborne ไม่รู้ว่าจะมาอัปเดตให้ใหม่หรือเปล่า ส่วนในชุดเกราะนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะ Curious อะไรออกมา จะเป็นการ random นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่ทำให้เราทดสอบความเกลือ ทดสอบดวงของเรานั่นเอง หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่เจ็ด Anomaly Research Lab ครับ ที่นี่เราจะสามารถเอาวัตถุดิบที่เราไปฟาร์มมาจาก Investigation นะ ฟาร์มจากพวก Monster Anomaly เอามาแลกเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบในการ Curious อาวุธชุดเกราะได้นะครับ หัวข้อที่แปดนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือระบบ Event Quest นะครับ ทาง Capcom เขาบอกว่าเขาจะอัปเดต Event มาให้ทุกๆอาทิตย์เลย เราสามารถไปทำ Event นะ เพื่อได้วัตถุดิบใหม่ๆมาตีชุดเกราะสวยๆได้ แล้วก็ยังเพิ่มความยากระดับใหม่ครับ หรือก็คือ Duo Threat เราสามารถล่ามอนสเตอร์สองตัวนะ ล่ามอนสเตอร์สองตัวพร้อมๆกันได้ เช่น Furious Rajang คู่ หรือไม่ก็ Silver กับ Gold พร้อมๆกันนะครับ ถ้าใครชอบความท้าทาย สามารถลงไปเล่นใน Event Quest แบบนี้ได้เลย แล้วก็ขอแถมนะครับ อัปเดตครั้งต่อไปนะ Capcom บอกว่าจะอัปเดตตอนปลายเดือนกันยายน จะเพิ่มมอนสเตอร์ใหม่มาอีกสองตัว ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเป็นตัวอะไร เอาละครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นสรุปนะ Free Title Update ใหม่ของเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี่นะครับ ก่อนจะถึงเวลาอัปเดตครั้งหน้านะ ในปลายเดือนกันยายน ยังมีเวลาให้เล่นกันอีก หนึ่ง เดือนครึ่งเห็นจะได้ สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับ Hunter ทุกๆคนนะครับ ขอให้ฟาร์มของอย่างสนุกสนาน หาของที่ตัวเองต้องการมาใช้งานได้ ในอัปเดตครั้งนี้ ถ้าผมมีข้อผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครมีเรื่องอะไรจะเสริมสามารถเขียนเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมานะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ